เมื่อน้ำมันปรับราคาขึ้นทีไร นอกจากจะทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้ว เกษตรกรซึ่งเป็นภาคการผลิตที่สำคัญของประเทศ ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เพราะสินค้าเกษตรไม่ได้มีต้นทุนการผลิตแค่เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย หรือยาปราบศัตรูพืชเท่านั้น แต่ยังมีค่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้เติมในรถไถนาและเครื่องจักรกลทางการเกษตร และที่สำคัญสินค้าเกษตรเป็นสินค้าที่มีการกำหนดราคาโดยผู้ซื้อ ต่างจากสินค้าอุตสาหกรรมยังไงล่ะคะ
ถ้าเป็นสินค้าเกษตรเนี่ย ราคาราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ไอ้ค่าขนส่งมันเพิ่มขึ้นเนี่ย เวลาพ่อค้าเขาจะไปซื้อสินค้าจากเกษตรกรไอ้ค่าขนส่งที่เพิ่มเขาก็จะหักออกมากขึ้น เขาผลักภาระไปสู่การ ซื้อสินค้าจากเกษตรกรในราคาที่ถูกลงนะฮะ การขนส่งค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่มันก็คือค่าน้ำมัน ถ้าสามารถ ลดลงได้นะสามารถลดลดลงได้ทำให้ค่าขนส่งมันถูกลงเนี่ย โดยมีพลังงานทดแทนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ มันก็จะส่งผลต่อเกษตรกร เป็นผลดีต่อเกษตรกรก็คือว่าเกษตรกรก็จะขายของได้ในราคาเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันก็ส่งผลดีต่อผู้บริโภคก็คือผู้บริโภคจะซื้อสินค้าได้ในราคาที่ไม่สูงไม่ต้องสูงขึ้นนะมันจะจะเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย
จากตัวเลขการสั่งซื้อน้ำมันจากต่างประเทศของไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พบว่ามีปริมาณสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านลิตร ซึ่งในจำนวนนี้ถูกนำมาใช้ในภาคการเกษตรถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำมันที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถูกนำไปใช้เพื่อการขนส่งแทบทั้งสิ้น จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเวลาที่ปรับขึ้นค่าน้ำมัน ข้าวของเครื่องใช้จึงราคาสูงตามไปด้วย ในทางกลับกัน พืชผลทางการเกษตรที่อยู่ห่างไกลตลาด ก็จะยิ่งถูกหักค่าขนส่งมากจนแทบไม่เหลือเงิน แต่วันนี้เป็นโชคดีของคนไทยที่ปตท.ได้นำก๊าซธรรมชาติที่มีอยู่ในอ่าวไทยขึ้นมาใช้แทนน้ำมันได้แล้วล่ะค่ะ
จริงๆก๊าซธรรมชาติเป็นเป็น พลังงานปิโตรเลียมที่เรานำมาใช้ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับจากการค้นพบแล้วก็มีการขุดแล้วก็ วางท่อนำขึ้นมา ด้วยภาวะที่เรา เห็นว่าราคาน้ำมันมันมันขึ้นไปสูงแล้วก็ยังไม่มี สัญญาณที่จะลงมาโดยเร็วก็ จึงมองว่า น่าที่จะพัฒนานำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้แทน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็จะช่วยทำให้เงินไม่ต้องออกไปนอกประเทศช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ย จ่าย ค่า ก๊าซแทนน้ำมันในราคาต่ำวันนี้เราขายก๊าซ NGV ที่สถานีที่กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำมันประมาณหนึ่งลิตรนะครับแทนที่จะเสียยี่สิบกว่าบาทนี่ก็มาเสียแค่แปดบาทกว่าเท่านั้น
ก๊าซ NGV ไม่ได้ช่วยประหยัดเงินเท่านั้นนะคะ ยังเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยคุณสมบัติของก๊าซธรรมชาติที่เบากว่าอากาศ หากมีการรั่วไหลก็จะลอยไปในอากาศ และมีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์กว่า จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน น้อยกว่าน้ำมันด้วยล่ะค่ะ เห็นข้อดีของก๊าซ NGV มากขนาดนี้ คราวหน้าเราจะพาไปดูรถบรรทุกที่ใช้งานขนส่ง ว่าทำไมเขาจึงหันมาใช้ก๊าซ NGV แทนน้ำมัน อย่าลืมมาหาคำตอบด้วยกันนะคะ